สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว สิ้นตำนานครูเพลงดัง ไวพจน์ เพชรสุพรรณ ศิลปินแห่งชาติ เสียชีวิตอย่างสงบ ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการเพลงลูกทุ่งไทย หลังลูกสาวของศิลปินแห่งชาติชื่อดัง ไวพจน์ เพชรสุพรรณ ได้โพสต์ลงในเพจ Facebook แจ้งข่าวการจากไปอย่างสงบของคุณพ่อ โดยได้ระบุข้อความว่าคุณพ่อหลับสบายแล้ว ลูกวาสนาน้อยไม่ได้ลาพ่อด้วยตัวเอง แต่ได้ลาผ่านหน้าจอ เราจะคิดถึงกันนะพ่อ สำหรับสาเหตุการจากไปในครั้งนี้ เนื่องจากคุณพ่อไวพจน์ติดเชื้อในกระแสเลือด หลังเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลตากสิน ส่วนความคืบหน้าเรื่องพิธีการสวดอภิธรรม ทีมข่าวของเราจะแจ้งให้ทราบต่อไปโดยคุณพ่อไวพจน์ เพชรสุพรรณ เป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งชื่อดังระดับตำนานของประเทศไทย และอยู่ในวงการมานานหลายสิบปี โดยได้สร้างผลงานเพลงออกมามากมายนับไม่ถ้วน จวบจนปัจจุบันก็ยังคงผลิตผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่อง ในจำนวนนั้นเป็นเพลงดังที่ฮิตติดหูมากมาย นอกจากนั้นก็ยังมีความเชี่ยวชาญด้านเพลงพื้นเมืองภาคกลางหลายชนิด หาตัวจับได้ยากโดยคุณพ่อไวพจน์ เพชรสุพรรณยังมีความสามารถด้านการแต่งเพลง และได้แต่งเพลงให้กับนักร้องหลายคน ทั้งยังได้ชื่อว่าเป็นผู้สร้างราชินีลูกทุ่ง คนที่สองคือพุ่มพวงดวงจันทร์ขึ้นมาประดับวงการเพลงเมืองไทยด้วย โดยคุณพ่อไวพจน์ เพชรสุพรรณได้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง นักร้องเพลงลูกทุ่ง เมื่อปีพ.ศ. 2540สำหรับไวพจน์ เพชรสุพรรณเกิดเมื่อวันที่ 7 มีนาคม พ.ศ. 2485 ที่หมู่ 2 ตำบลมะขามล้ม ปัจจุบันเป็นตำบลวังน้ำเย็น อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นบุตรของนายจำปีและนางอ่ำสกุลนี เป็นชาวไทยเชื้อสายลาว เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดวังน้ำเย็น อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรีเสียชีวิตเมื่อวันที่ 12 มกราคม 2565 ทางทีมงาน TRNTV คนอ่านข่าว ต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณพ่อไวพจน์ เพชรสุพรรณ และครอบครัวของคุณพ่อด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ T-News เว็บไซต์ Bright TV อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ